ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งเป็นพระอรหันต์เป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองด้วยเสียงกล่าว ขอน้อมกราบพี่วันชิตาวันชานนท์และสวัสดีกัลยาณมิตรกัลยาณธรรมทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสรวีแสนสุขขอถือโอกาสมาแบ่งปันธรรมเรื่องอจินไตย โดยคุณแม่เกษรสุทธจิตจันทร์ประภาพ จากหนังสือพลังแสงทิพย์อริยธรรมค่ะ ความรู้ใหม่เป็นอจินไตยไม่สามารถคิดหรือจินตนาการเองได้ แรกเริ่มเดิมทียังไม่มีสุริยะจักรวาล มีแต่ความเวิ้งว้างว่างเปล่าของสุญญากาศ มีพลังจิตเป็นทิพย์มหัศจรรย์ขององค์สมเด็จพระวิสุทธิพุทธรังสีบรมธรรมบิดา อยู่ในอวกาศ ซึ่งเป็นนิพพานอยู่ทั่วไป ไม่มีนรกโลก เปรตอสุรกาย สัตว์ คน ไม่มีสวรรค์ พรหม ไม่มีรูปลักษณ์ พลังจิตองค์สมเด็จพระวิสุทธิพุทธรังสีบรมธรรมบิดา ซึ่งมีมาแต่กาลก่อน ไม่มีใครสร้าง เป็นพลังจิตยิ่งใหญ่ไพศาลอยู่เหนือธรรมชาติ เหนือกฎของจักรวาล พระองค์ท่านเนรมิตรูปลักษณ์ เป็นกายแก้ว กายทิพย์ กายนิพพาน แล้วพระองค์ท่านก็เปล่งพลังแสงทิพย์ในพระวรกายของพระองค์ท่าน กระจายเป็นพลังจิตเล็กๆได้ เก้าพันหกร้อย ล้านล้านดวง คือดวงจิตนิพพานทั้งหมดที่อยู่ในสามพิภพนี้ องค์สมเด็จพระวิสุทธิพุทธรังสีบรมธรรมบิดา จึงโปรดเมตตาสร้างสุริยะจักรวาล มีดิน น้ำ ลม ไฟ อากาศ จำลองนิพพานไว้ในโลกชมพู หรือโลกเรานี้ โลกสูตู โลกจามร ให้เป็นสถานที่น่าอยู่สบาย กลายเป็นนิพพานบนดิน เป็นรูปธรรม วัตถุธรรม หรือโลกธรรม พระองค์ท่านวิสุทธิพุทธรังสีบรมธรรมบิดาจึงตรัสสั่งพลังจิตเล็กๆของลูก ที่เป็นทิพย์นิพพานทั้งหลายว่า ลูกจงลงไปเรียนรู้สภาวะของโลกจักรวาล พ่อสร้างไว้ให้เป็นรูปธรรม ไปช่วยกันสร้างสรรค์ ให้โลกที่เป็นนิพพานบนดิน ทำงานเรียนรู้โลกธาตุจบ จิตใจลูกจะได้มั่นคง ไม่สงสัยในพระนิพพานที่เป็นรูปธรรม นามธรรมอีกต่อไป หมดอายุไขจิตใจของลูก ให้ย้อนกลับ คืนแดนทิพย์นิพพาน เป็นการจบหลักสูตรเรียนรู้ในรูปธรรม วัตถุธรรมครบหมดแล้ว ลูกไม่ต้องลงไปเรียนทำงานโลกธรรมอีก แต่อย่าได้ไปลุ่มหลงในสิ่งมายาสมมติ มันจะทุกข์หนัก แล้วลูกจะหลง ลืมหาทางกลับคืนสู่นิพพานไม่ได้ ลูกๆจิตนิพพานทั้งหลายต่างก็กระจายมาเที่ยวเล่นในโลก มีความเป็นทิพย์สุขสบายสมปรารถนา ทางกายทิพย์ทางใจทุกอย่าง รุ่นแรกๆกลับคืนสู่นิพพานได้ไม่ยาก เพราะจิตสะอาดไม่หลงไหลติดใจในของสมมติ ส่วนรุ่นหลังๆอยู่ไปอยู่มา เริ่มมีอภิชฌาเกิดมีตัณหาจิตใจหลงไหล รูป รส กลิ่น เสียง ไม่อยากจากไป อยากอยู่ในโลกสมมติ ร่างกายทิพย์นิพพานกลับกลายเป็นร่างพรหม ไม่สว่างเท่าร่างทิพย์นิพพาน เมื่อมองร่างทิพย์ของกันและกัน ก็เกิดมีความผูกพันหลงรักกันขึ้นมา จึงเริ่มเกิดมีเพศเป็นเทพบุตร เทพธิดา จากนั้นมีจิตหยาบหนา มีความโลภโมโทสัน ในสมบัติของโลก มีความโกรธ ความหลงในตนและผู้อื่น ร่างเทวดาจึงตกต่ำลงมา กลับกลายเป็นคนมีขันธ์ห้า เรียกว่า ปฏิจจสมุปบาท คือสาเหตุของการเวียนว่ายตายเกิด มีกาย เวทนา มีสัญญา ความจำได้ หมายรู้ มีสังขาร ความคิดดี คิดชั่ว มีวิญญาณ คือมีระบบประสาท ความรู้สึกทางตา หู จมูก ลิ้น กาย อารมณ์ดีๆ ร้ายๆ รักผิดเพศ ผิดลูก สามี ภรรยา ดื่มสุรายาเมา ทำความเดือดร้อน ยุ่งยาก แก่ผู้คนรอบข้าง องค์พระบรมธรรมบิดา ผู้ทรงควบคุมดูแลดวงจิต ของลูกทุกๆคน อยู่จึงต้องจัดการสร้างนรกขึ้นมา ทำโทษกักขัง สอนสั่ง ผู้มีจิตชั่วช้า ไม่มีเมตตาต่อผู้อื่น เมื่อพ้นทุกข์จากขุมนรกได้พัฒนาจิตดีขึ้น เป็นคนมีเมตตา ศีลห้าครบ เคารพพระศาสดา ไม่หลงในโยโลกียสมบัติ เทวสมบัติ กลับคืนสู่นิพพานตลอดกาลนาน ไม่ต้องกลับมาเรียนรู้ในโลกมายาสมมตินี้อีก องค์สมเด็จพระบรมธรรมบิดา สร้างสวรรค์หกชั้น ไว้แบ่งแยกดวงจิตของคนที่ตายไปแล้ว ตามความดีงาม รู้จักให้ทานมีศีลห้าครบ เคารพพระศาสดา แต่ยังติดใจหลงไหลในสิ่งที่สวยสดงดงามในโลกมนุษย์ ยังคิดจะกลับมาเกิดเป็นคนอีก องค์สมเด็จพระบรมธรรมบิดาสร้างความเป็นทิพย์ชั้นพรหมขึ้นมา สิบหกชั้น แยกดวงจิตที่มีเมตตา มีศีลห้าครบ มีจิตเป็นสมาธิ เป็นหนึ่งกับคุณงามความดี มีศีลทานภาวนา แผ่เมตตา และท่านที่ก่อนตายจิตไปติดในรูปฌาน คือรูปกายธาตุสี่ ดิน น้ำ ลมไฟ อรูปฌานคือรส กลิ่น เสียง และสัมผัส องค์บรมธรรมบิดาทรงมีพระมหาเมตตา ส่งองค์พระศาสดาพระโพธิสัตว์หลายศาสนา ให้มาสั่งสอนคนเทวดาพรหมให้ทำคุณงามความดีกลับคืนสู่สวรรค์นิรันดร ทำความดีต่อไปนิพพาน เมื่อจบหลักสูตรการเรียนรู้รูปธรรมโลกธรรม เป็นนิพพานถาวร พระองค์ท่านดลจิตดลใจ ให้นักวิทยาศาสตร์ค้นพบวิชาการใหม่ๆ ค้นคว้าหายาใหม่ๆ วิธีการง่ายๆทันสมัยมารักษาโรค ส่งพระโพธิสัตว์เจ้ามาเกิด ส่งนักวิศวกรรม มาพัฒนาเทคโนโลยี หาวิธีการสื่อสารให้ดี รวดเร็วง่ายๆขึ้น เพื่อปวงมนุษย์จะได้อยู่เป็นสุขสบาย จิตพุทธประภัสสรที่ไปลุ่มหลงอยู่ในกายคนสัตว์ผี สัตว์นรก ยังไม่ฉลาดไม่สะอาดพอที่จะกลับคืนนิพพาน รอรวบรวมบุญบารมีทั้งสิบประการ มีศีล ทาน ภาวนา อธิษฐาน เนกขัมมะ การบวชจิตไม่มีกิเลสมารมารบกวนจิตใจ มีขันติ ความอดทน ไม่ติดใจในรูปรส กลิ่นเสียง วิริยะความเพียรเพื่อพระนิพพานอย่างเดียว สัจจะมีความจริงใจในศีลสมาธินิพพาน ปัญญาจิตให้รู้ว่าทั้งสามโลกเป็นรูปมายาของสมมติกันขึ้นมา ชั่วคราวเท่านั้น อุเบกขาบารมีมีจิตเฉยๆ ไม่ยินดียินร้ายกับความแปรปรวนยุ่งเหยิงเป็นทุกข์ในโลกมนุษย์ และสูญสลายตายไปของร่างกาย เพราะจิตใจไม่ได้ตายตาม รูปวัตถุธรรมที่เป็นของชั่วคราวทั้งสิ้น ท่านผู้ใดไม่เห็นดีคัดค้านคิดว่าธรรมะอะไรจะง่ายเกินไป ก็ขอให้ปล่อยวาง ไม่สนใจเสีย อย่าเพิ่งเก็บไปวิพากษ์วิจารณ์ หรือตำหนิติเตียน เพราะดิฉันกลัวว่าท่านจะทำความผิดทำบาปใหญ่หลวงโดยไม่รู้ตัว เป็นการบังอาจ ไปปรามาสองค์สมเด็จพระวิสุทธิพุทธรังสีบรมธรรมบิดา ค่ะ บุญใดกุศลใดที่เกิดจากการแบ่งปันธรรมของข้าพเจ้าในครั้งนี้ บุญนี้กุศลนี้ ขอจงเป็นเหตุเป็นปัจจัยเป็นนิสัยตามส่ง ให้กัลยาณมิตรกัลยาณธรรมและท่านผู้ฟังทุกท่าน ได้จิตที่พ้นทุกข์ถาวร ในขณะที่มีลมหายใจ ภายในชาตินี้ ทั่วทุกคนทุกท่านเทอญ สาธุ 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 นิพพานะสุขัง นิพพานะปัจจโยโหตุ ค่ะ